สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง เปิดใจครั้งแรก ปุ๊กลุ๊กถอยสถานะแฟนไมค์ เปิดใจขอทุ่มเทชีวิตดูแลคุณแม่ วูดดี้โชว์เสาร์นี้พบกับนางเอกสาวหน้าคม ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์วัชรตระกูล ที่มาเปิดใจพูดครั้งแรก หลังจากที่ไม่รับงานในวงการบันเทิงเลยตลอด สอง เดือน เล่าทั้งน้ำตาหลังเจอมรสุมชีวิต พูดถึงอาการป่วยของคุณแม่ หลังเกิดอุบัติเหตุที่เคยเป็นข่าวดัง พร้อมเผยถึงสถานะความสัมพันธ์กับพระเอกหนุ่มไมค์ภัทรเดชสงวนความดี ที่ฟังแล้วบอกเลยว่า งานนี้มีอึ้ง มีหลายความรู้สึกเลยนะคะ คือต่อให้เราออกไปทำ เราก็คงไม่มีแรงเหมือนกัน เป็นช่วงชีวิตหนึ่งที่แบบพักแล้วก็ถามตัวเองในหลายๆเรื่อง คือมันเป็นช่วงที่เหมือนเราเจอเรื่องเยอะ รู้สึกเหมือนตัวเองต้องเข้มแข็ง ต้องผ่านมันไป หนักที่สุดในชีวิตเหมือนกับโลกมันถล่ม เป็นเหมือนเรื่องที่รู้สึกว่ามันไกลตัว คือไม่ได้มีภาพว่าพ่อกับแม่ที่ไม่สบายเลย สำหรับตัวเราพ่อกับแม่เป็นกำลังใจสำคัญที่สุดในชีวิต มีแฟนกี่คนต้องคุยกับแฟนว่าเราจะไม่มีลูก เพราะอยากเอาเวลาทั้งชีวิตให้พ่อและแม่ในช่วงบั้นปลายของเขา อยากเอาเงินทั้งหมดที่มีให้กับคนที่เลี้ยงเรามาทั้งชีวิต อยากให้เขามีความสุขที่สุด เขาเหนื่อยมามากแล้ว พอไปถึงโรงพยาบาลแล้วทราบตอนไหนว่าตกลงเป็นอะไร คุณหมอที่โรงพยาบาลแรกแจ้งว่าเส้นสมองของคุณแม่มีการทับกันบางๆ น่าจะเกิดจากการผิดปกติบางอย่างก่อนที่จะล้ม ซึ่งเขาก็ไม่ทราบว่าล้มก่อนหรือเส้นเลือดในสมองมีปัญหา จนไปที่โรงพยาบาลปัจจุบันที่คุณแม่รักษาตัวอยู่ คุณหมอแจ้งว่า จากลักษณะการแตกของกะโหลก เส้นเลือดแตกก่อนแน่นอน เพราะว่าคุณแม่ไม่มีการพยุงร่างกายไว้ได้เลย คุณหมอใช้คำว่าเหมือนแตกอย่างหนัก ด้านหลังจากสาเหตุความดันโลหิต เส้นเลือดในสมองแตก ทุกคนพอได้ทราบก็เป็นห่วงและคิดว่าวันนั้นปุ๊กลุ๊กคงเศร้ามากๆ มีความรู้สึกว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยในชีวิต อย่างที่บอกไปว่าเห็นคุณพ่อกับคุณแม่ลำบาก เราอยากมีเงินเพื่อให้เขาสุขสบาย แต่ทุกวันนี้มันเหมือนกับเราจำเป็นต้องใช้เงินเยอะเพื่อแลกกับการรักษาที่ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ รวมถึงอะไรที่มันดีเงินก็ต้องแลกกับสิ่งนั้น คือวันแรกที่เจอคุณหมอก็แจ้งเลยว่าโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือโอกาสที่จะฟื้นมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากๆ คุณแม่ขาดออกซิเจนสมองขาดอากาศหายใจนานเกินไป เราเองก็ไม่รู้ว่าคุณแม่หมดลมหายใจไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เราทำดีที่สุดแล้ว คุณหมอแจ้งว่าจากแผ่นเอ็กซเรย์มันขาดนานเกินไป แล้วคุณหมอก็ถามว่ามีวิธีคิดยังไงหลังจากนี้ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่เหมือนเดิม จะให้หมอรักษาแบบไหนที่ญาติต้องการ คือคุณหมอก็คงรู้ค่าใช้จ่ายจะเยอะ เราก็ตอบว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะไม่ปล่อยมือแม่ ให้คุณหมอรักษาเต็มออปชั่นเท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องค่าใช้จ่าย คือรู้ว่ามันหนัก แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีพจรออกซิเจนอะไรทุกอย่างของแม่ ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าแม่ไม่อยากที่จะไปต่อกับหนู หนูก็จะไม่ทรมานแม่ ตอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ก็คุยกันทุกวันว่าถ้าแม่สู้ หนูก็จะทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะจับมือแม่จนกว่าแม่จะปล่อยมือหนู หนูไม่มีทางปล่อยมือแม่ แม่ไม่ส่งสัญญาณอะไรมา ครอบครัวเราจะไม่ปล่อยมือแม่ พอวันที่แม่ล้มมันทำให้ทุกคนในบ้านกลับมาคุยกันว่า จริงๆมีอีกตั้งหลายอย่างที่เราทำได้มากกว่านั้น เช่น บางทีเรารู้สึกว่าแม่ขี้บ่นขี้น้อยใจ เราอยากเปลี่ยนข่าวว่าทำไมต้องน้อยใจด้วย เราก็ต้องมีเพื่อนนะ ออกไปทานข้าวนอกบ้านบ้าง เขาจะรู้สึกว่าต้องเจอเราทุกวัน ต้องใช้เวลากับเขามากที่สุด ทำให้เราเปลี่ยนความรู้สึกว่าทำไมในตอนนั้นเราไม่เข้าใจเขา ทำไมไม่มองว่ามันคือความน่ารัก คิดว่าพ่อแม่จะมีความสุขที่สุด ถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เขาเป็น เราเปลี่ยนเป็นความเข้าใจไปเลยดีกว่า ถ้าทำให้เขามีความสุขมากขึ้น พอเจอกับเหตุการณ์นี้จึงทำให้เราคิดได้ คนรอบข้างก็กลัวว่าเราต้องเสียใจ ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวัง แต่ก็รู้สึกว่าไม่ว่าอะไรเราก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว ถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ มันจะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้เรายังหวังกับมันได้อยู่ ถ้าเรายังหวังว่าแม่เราจะหาย ในขณะที่คนอื่นอาจจะหมดหวังไปแล้ว ตราบใดชีวิตที่มันยังหวังได้อยู่ มันก็ไม่ได้ผิด ถ้าวันหนึ่งคุณแม่ตื่นขึ้นมา ดูในการพูดคุยของเราได้ อยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ อยากให้แม่รับรู้จริงๆว่า มันไม่มีอะไรมาแทนที่แม่ได้เลย ไม่มีวันไหนที่หนูนอนหลับได้โดยไม่ตื่นมากลางดึก ไม่ว่าจะนอนที่บ้านหรือที่ห้อง ไอ ซี ยู ไม่มีวันไหนเลยหลังจากที่ไม่มีแม่เป็นปกติแล้ว เราจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปแบบปกติได้ รู้สึกว่ามันเร็วเกินไปที่หนูหรือแม่ต้องเจอ คุณแม่เพิ่งอายุ หกสิบ เอง หนูคิดว่ามันเร็วเกินไป เป็นช่วงที่เราเพิ่งเก็บเงินที่จะพาเขาไปใช้ชีวิตได้ อยากให้แม่รู้ว่าทั้งชีวิตของหนูก็มีแค่พ่อกับแม่ อยากใช้ชีวิตทั้งหมดที่มี เพื่อที่จะดูแลคนที่ดูแลเรามาทั้งชีวิต วันแม่ปีนี้อยากทำอะไรให้คุณแม่ บันทึกก่อนวันแม่ กราบเท้าเหมือนเดิมค่ะ อย่างวันเกิดที่ผ่านมาก็เป็นปีแรกในชีวิตที่ไม่มีเป่าเทียน ถึงแม้ว่าจะมีเค้กเยอะมาก ไม่มีการร้องเพลง คือเรารู้สึกว่าไม่สามารถที่จะมีความสุขได้ ถ้าเราไม่มีเขา ถ้าแม่ยังอยู่ในจุดที่ยังต้องเหนื่อย มีความสุขลึกๆที่เรายังได้ดูแลเขาในวันนี้ แต่จะไม่มีความสุขแบบเซเลบเบตอะไรกัน เพราะความทรงจำคือไม่เคยมีปีไหนเลยที่ไม่มีเขาในชีวิต รู้มาว่าตอนนี้สถานะระหว่างไมค์และปุ๊กลุ๊กเปลี่ยนไป มันเป็นความผิดของเราเอง เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากให้เขามาอยู่ในสภาวะที่ต้องทุกข์แบบเดียวกับเรา ก็เลยคิดว่าเราถอยดีไหม เป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจกันไปตลอด โดยที่ไม่ต้องพยายาม เขาก็ไม่ต้องพยายามทำอะไรให้เราอีกแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ไม่แฟร์กับเขาที่เรายิ้มไม่ได้ แต่เขาก็ไม่สามารถยิ้มได้ เพราะว่าเราก็ยิ้มไม่ได้ ก็เลยคิดว่าการที่เรามี status ที่มันเว้นระยะสักนิดนึง เขาก็จะได้มีความสุขในแบบที่เขาควรจะเป็น แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นแฟน คือตอนนี้เราไม่พร้อมเสียใครเลย ไม่อยากทะเลาะ คือจิตใจเราไม่พร้อมที่จะปรับความเข้าใจในเรื่องอะไรเลย คือมันแย่มากอยู่แล้ว เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นเพื่อนก็จะเป็นฟีลแบบจับมือกันไป ห้ามพลาดชมรายการ Woody Show วันเสาร์นี้ เวลา ห้าโมงเย็นทางช่อง เจ็ด เอช ดี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐ กดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กระแสข่าวดังด้วยนะคะ